แล้วก็วันนี้โรงเรียนนราสิกขาลัยก็จะเปิดออนไซต์เป็นวันแรกนะคะ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น หลังจากนี้ก็เชื่อว่าทางจังหวัดเนี่ยก็จะมีการกำชับเน้นย้ำเรื่องของการดูแลความปลอดภัยในพื้นที่รวมถึงเรื่องของการเยียวยาจิตใจของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนั่นเอง ก็ถือว่าตอนนี้พี่น้องชาวจังหวัดนราธิวาสยังคงมีกำลังใจที่ดีอยู่แล้วก็ที่สำคัญทุกๆคนก็รวมกันนะคะสอดส่องดูแลพื้นที่เพื่อจะนำมาสู่ความสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่อไปค่ะทีนี้ไปแลกประเด็นความเดือดร้อนกันบ้างโดยเฉพาะเรื่องของอาหารกลางวันของสถานศึกษาที่จังหวัดตรังซึ่งต้องบอกว่าโรงเรียนเนี่ยถูกนักเลยนะคะงบประมาณโครงการอาหารกลางวันเนี่ยล่าช้าหลังจากส่งฎีกาไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้รับเบี้ยที่ต้องนำเงินส่วนอื่นเนี่ยมาชดเชยเพื่อจะให้น้องๆได้มีอาหารกลางวันไปกินขณะที่ปปช.ก็ลงพื้นที่ตรวจอาหารกลางวันด้วยค่ะ นายรามวสุธนพินโยผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตรังมอบหมายให้นายยุทธนาวิมลเมืองเจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตชำนาญการพิเศษพร้อมด้วยชมรมตรังต้านโกงลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนบ้านเข้ากอบสังกัดสพป.ตรังเขต2อำเภอห้วยยอดแล้วก็เข้าไปพูดคุยกับคณะครูถึงปัญหาแล้วก็อุปสรรคในการดำเนินการเรื่องของโครงการอาหารกลางวันเด็กซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ค่ะมีนักเรียนรวม226คนมีนางสาวกนกนุชโตสุขเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนสำหรับอาหารกลางวันทางโรงเรียนก็จะจัดเมนูไทยสกุลันโดยวันที่คณะลงพื้นที่มีแกงคั่วพริกหมูซ้ำชันมีหมูซ้ำชันต้มยำนะคะแล้วก็มีผลไม้เป็นแตงโมโดยเด็กที่นี่ก็จะมีกล่องข้าวเป็นของตัวเองค่ะหลังจากกินเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอาไปล้างทำความสะอาดตามมาตรการของการป้องกันโรคโควิด -19 ค่ะ
ซึ่งจากการพูดคุยกับคุณครูนะครับก็พบว่าทางโรงเรียนประสบปัญหาเรื่องงบประมาณโดยเคยทำฎีกาส่งไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอบต.เข้ากอบว่าโรงเรียนเนี่ยได้รับเงินล่าช้าซึ่งปกติทางโรงเรียนได้ตกลงนะครับดำเนินการเบิกซีไตรมาสต่อปีแต่ว่าจนป่านนี้ก็ไม่ได้รับเงินสักไตรมาสเดียวทางโรงเรียนต้องแก้ปัญหาด้วยการนำงบส่วนอื่นมาชดเชยเพื่อเบิกจ่ายกับผู้ปฏิบัติไปก่อนพอต้องจ่ายไล่งวดข้าวนะครับทางโรงเรียนเองก็ไม่มีงบประมาณเพียงพอที่จะตั้งเบิกให้กับคู่สัญญาสร้างความกดดันและก็ความเครียดให้กับทางโรงเรียนเป็นอย่างมาก หลังจากที่ปปช.ได้รับฟังข้อมูลหนึ่งในคณะกรรมการชมรมตรังการโกงก็ได้โทรศัพท์ติดต่อประสานเรื่องดังกล่าวได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่นะครับอ้างว่ายังดำเนินการไม่เสร็จทางคณะกรรมการชมรมตรังต้านโกงจึงกำชับว่าขอให้เร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดเนื่องจากว่าสงสารทางโรงเรียนที่ประสบปัญหาดังกล่าวนายเอกสิทธิ์สอนประสิทธิ์ครูผู้สอนกล่าวว่านะครับปัญหาที่โรงเรียนพบเจอเรื่องโครงการอาหารกลางวันก็คืออบต.เนี่ยส่งงบประมาณมาล่าช้าทำให้การเบิกจ่ายให้กับแม่ครัวล่าช้าไปด้วยนะครับเพราะว่าทางโรงเรียนไม่มีเงินสำรองจ่ายซึ่งทางโรงเรียนเองได้รับค่าหัวหัวละ20 บาทเท่านั้นเองจากอบต.
ตอนนี้ทราบว่ารัฐบาลจะเพิ่มค่าหัวหายเป็นหัวละ 24 บาท ตนก็มองว่าเป็นเรื่องดีนะครับ แล้วก็ฝากถึงรัฐบาลที่เห็นถึงความสำคัญของอาหารกลางวัน เพราะว่าเด็กเนี่ยถือว่าเป็นกำลังสำคัญของชาติ ควรได้รับอาหารอย่างเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของร่างกายด้วยนะครับ
ด้านนายยุทธนาวิมลเมืองเจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตชำนาญการพิเศษก็บอกนะคะว่า จากการลงพื้นที่สิ่งที่ครูสะท้อนปัญหามาก็คือ เรื่องของการเบิกงบประมาณที่ล่าช้าจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สังกัดอยู่ เบื้องต้นค่ะ คณะกรรมการปปช ได้ประสานไปยังอบต.เขากอบแล้วนะคะ ปรากฏว่าทางอบต.เนี่ยได้ให้คำมั่นสัญญาค่ะ ว่าหลังจากนี้จะแคบเบิกจ่ายเช็คให้กับทางโรงเรียนต่อไป ส่วนเรื่องของเมนูอาหารกลางวันนะคะ ก็ได้กำชับเรื่องของคุณภาพอาหาร เพราะว่าเด็กเล็กอย่างอนุบาลเนี่ยต้องได้รับอาหารที่มีคุณภาพในปริมาณที่เพียงพอ สำหรับโครงการอาหารกลางวันนะคะ ก็เป็นนโยบายหลักของทางปปช.ค่ะ ก็ได้สั่งการให้ปปช.ทุกจังหวัด ลงพื้นที่สังเกตการณ์แล้วก็สุ่มตรวจรวมถึงรับฟังปัญหาต่างๆอย่างต่อเนื่องค่ะทั้งนี้ทราบว่ามีการแจ้งข้อมูลเข้ามาว่าโรงเรียนหลายแห่งเนี่ยก็เจอปัญหาแบบเดียวกัน เนื่องจากท้องถิ่นเนี่ยเบิกงบประมาณล่าช้านั่นเองค่ะก็เลยทำให้ทางโรงเรียนเนี่ยได้รับผลกระทบนั่นเองค่ะ
ครับ